แล้วก็บอก ก็ ไปสามัคคีกันไปได้ ว่า เอาไหว้พระซะก่อน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวัน สะปะริวารัง กฐินะ จีวรทุสสัง สังฆัส
นะทาโร ภะคะวะตาปุคคะลัสสะ อัฏฐาระวะเสเนวะอนุญญาโต นัญญตระปุคคะลัสสะ อัฏฐาราอัฏฐตังโหติ กฐินันติหิวุตตังภะคะวะตา
แก่น บ่เอาเป็นสายครับ ยกเลิกกันเดียว สายขอนแก่นครับ 42,851 บาทครับนี่คือสายขอนแก่น สายบ้านด่านช้างครับ 69,609 บาทนะครับ รวมเป็นเงินครับนี่คือยอดรวม 112,460 บาทครับยอดรวม 112,460 บาทครับวันนี้ผู้ที่ต่อยอดจังว่าต่อไปนะครับวันนี้เอา
เอามาร่วมกันแล้วนั่งร่วมกันแล้วก็บอกยอดอีกเท่านึง ยอดสรุปนะครับก็มาบอกเพิ่มเติมนะครับราคาที่ เสร็จสิ้นนะครับในการ ทอด บุญกฐินในครั้งนี้นะครับอันนี้ก็ นะ มีซองด้วยนะที่แดง ครับอันนี้ไป
นะคะ กราบนมัสการค่ะ พ่อแม่พี่น้องทางสายขอนแก่นสายบุญ ทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อ ได้ของดีกับเมื่อวานนะหมอคะ วันดีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตประกาศยอด กฐินนะคะกฐินสามัคคีของเฮา ของ ทุกๆสายนะคะเอาขออนุญาต อ่านสายขอนแก่นก่อนนะคะสายขอนแก่น 42,851 บาท ยอดรวมของสายบ้านด่านช้างของเฮาเนาะค่ะ 69,609 บาท รวมทั้งสิ้น 112,460 บาทนะคะแล้วก็ ต่อยอดเมื่อกี้นะคะพ่อแม่พี่น้องได้ร่วมทำบุญกันอีกรอบหนึ่งคือต่อยอดกฐินของเฮานะคะรวมเป็นเงินอยู่ 4,294 บาทนะคะรวมกับต้น กฐินทั้งเบิด ยอดรวมเป็น 16,754 บาทค่ะ
สาธุ
สาธุ
100,000